สวัสดีค่ะ ทุกคนรวมพันไม้บ้านสวนริมคลองค่ะ ทุกคนวันนี้พามาดูนี่ อันนี้เพิ่งแกะเลยนะคะ เมื่อกี้เพิ่งแกะมันมีดวางอยู่ เพิ่งแกะบอนสั่งบอนสีมาค่ะ นี่สวนเขา ต้นนี้คือ อยากได้อยู่นานแล้วค่ะ แต่ลืม ว่าจะหามันไม่เจอบางทีก็ไม่มี หาไม่ค่อยเจอก็เลยนี่ ได้มาวันก่อนเห็นเขาโพสต์ขายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันมาแกะน้องดู นี่เขาครอบแก้วส่งมานะคะ ทุกคนนี่ โอ้น้องอยู่ในกล่อง หลายวันสั่งมาตั้งแต่ประมาณ3 วันแล้วค่ะกว่าจะมาถึง แต่เนี่ยบางคนชอบที่จะสั่งบอนเล็กๆ เพราะว่าเขาไม่มีไม่ ถ้าเล็กอ่ะเขาจะไม่กระทบกระเทือนนะคะเขาอยู่ในกล่องได้เขาอาจจะยืดๆหน่อย แต่ไม่ตายนะคะ ทุกคนน้องแข็งแรง นี่ อันนี้เพิ่งได้มา <laughs> เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆค่ะ ต้นนี้คอยดูนะคะว่า อีกประมาณเท่าไหร่กว่าจะโตสวย นี่เล็บดำปีเลย วันนี้ เปลี่ยนกระถางไม้ นี่ รอชมความสวยเลยค่ะ ต้นเนี้ย ต้นนี้ต้นแม่ของเขาอะก็จะมีหูเยอะนะคะ แต่อันนี้ลูกมันยังไม่ออกหูเลย ชอบบอนที่แปลกๆรูปทรงแปลกๆใบเขาจะยาวนะคะ ต้นนี้แล้วก็มีหูเยอะอุ้ยเล็บ นี่เดี๋ยวคอยมาดูกันนะคะว่าต้นนี้จะ โตมาแล้วจะเป็นแบบไหน ได้มาในชื่อ ลามาวตารค่ะ ทุกคนลามาวตาร น้องเดี๋ยวต้องพักฟื้นน้องสักหน่อยเปลี่ยนกระถางนะคะ ถ้าใหญ่โตไวๆเปลี่ยนลงกระถาง อันนี้กระถาง4เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปลง เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนลงกระถาง6แล้วก็เติมใบก้ามปูให้แบบ โปร่งๆอะค่ะ ใส่ใบก้ามปูให้โปร่งๆแล้วก็เอาเข้าตู้อบ หรือไม่ก็ใส่ตะกร้าอบได้นะคะ ถ้าใครได้บอนไซส์ขนาดเนี้ยใส่ตะกร้าอบ เดี๋ยวไม่นานเขาก็โตค่ะ เดี๋ยวก็โผล่ใบใหม่มาบอนถ้าอบเนี่ยเขาจะโตไว แต่ถ้าเลี้ยงธรรมชาติแบบนี้เขาก็โตได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่า สำหรับบอนเล็กแนะนำให้อบค่ะ ทุกคนให้อบหรือว่า ถ้าใครไม่มีที่อบก็หาแก้วแบบนี้ค่ะ ครอบแบบนี้ไว้ก็ได้ ครอบไว้แบบนี้ เดี๋ยว ครอบไว้ให้เขาโผล่ไม่เป็นไรใบเขา โผล่ข้างแก้วข้างอะไรก็ไม่เป็นไรใบเขาแบบเบียด ข้างแก้วก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ให้เขายืดขึ้นมาหน่อยโผล่มาสัก 3-4 ใบแล้วเราค่อยจับเปลี่ยนกระถาง ที่สวนเคยสั่งนะคะ สั่งแบบนี้แล้วก็ลืมแกะไม่มีเวลาได้แกะอยู่แบบนี้เป็นเดือนค่ะ อยู่ได้เขาไม่เป็นอะไรรับรองเลยค่ะ ว่าเขาไม่ตายแน่นอนค่ะ เพราะที่สวนทำมาแล้ว <laughs> ทำประจำเลยค่ะ นี่ อุ้ยพามาดูนะคะ นี่ไม้เพิ่งเอฟมา เดี๋ยวมารอดูว่าต้นนี้ต่อไปจะหน้าตาเป็นแบบไหน ลามาวตารฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ